สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด วันนี้แบบฝึกหัดวิชา เรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 24 นะคะ จะเป็นส่วนประกอบของดอกไม้ เรามาดูส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ นี่คือใบ ส่วนตรงนี้คืออะไรคะ ลำต้น แล้วส่วนตรงนี้คืออะไรคะ กลีบดอก ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นเกสรดอกไม้นะคะ ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะนะลูก คัดคำว่าดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันมีดอเด็ก ออ่าง กอไก่ ทอทหาร สระอา นอหนู ตอเต่า สระอะ วอแหวน แล้วก็นอหนู อ่านว่าดอกทานตะวัน ต่อไปมาดูข้อต่อไปนะคะ สังเกตภาพดอกไม้จากด้านบนแล้วกากบาททับภาพส่วนประกอบของดอกไม้ที่ไม่มีในด้านบนนะคะ มาดูกัน ภาพที่1 เด็กๆคิดว่ามีเหมือนด้านบนไหมคะ ไม่มีในด้านบนเราก็กากบาททับไปเลยนะคะ ต่อไปภาพที่2 ภาพที่2 มีหรือไม่มีคะ มี แล้วภาพที่3ล่ะคะ ไม่มีกากบาททับไปเลย ภาพที่4มีไหมคะ ภาพที่4มี ภาพที่5ไม่มี ภาพที่6มีหรือเปล่าคะ มี โอเคค่ะ ต่อไปเปิดมาหน้าที่25 หน้าที่25จะเป็นเกี่ยวกับการประดิษฐ์แจกันดอกไม้ สนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้ที่ใช้ตกแต่งแจกัน และให้คิดสร้างแจกัน โดยให้สังเกตสัมผัสวัสดุเหลือใช้ แล้วขีดทับภาพวัสดุที่คิดว่านำมาทำเป็นแจกันได้ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเอา วัสดุเหลือใช้ชิ้นไหนที่จะนำมาทำเป็นแจกันคะ คุณครูจะเอาเป็นขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นแจกัน ถ้าใครจะเอา วัสดุชิ้นไหนมาทำเป็นแจกันก็ให้ขีดทับไปเลยนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ออกแบบแจกันตามที่เลือกไว้ แล้วก็ตกแต่งดอกไม้ในแจกันตามที่ต้องการ จากนั้นเราก็มาวาดรูปลงไป ออกแบบคุณครูใช้เป็นขวดน้ำพลาสติก คุณครูก็จะวาดขวดน้ำพลาสติกที่นำมาทำเป็นแจกัน แล้วก็จะมีดอกไม้ออกมา จากนั้นเราก็ระบายสีค่ะ เรียบร้อยแล้ว แจกันของเรา เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ตกแต่งออกแบบแจกันเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เปิดมาหน้าที่ 26 นะคะ หน้าที่ 26 จะเป็นช่วยกันดูแลดอกไม้ สนทนาเกี่ยวกับการดูแลดอกไม้แล้วลากเส้นจับคู่ภาพเด็กกับเงาที่สัมพันธ์กันแล้วระบายสี เราจะดูแลดอกไม้ได้ยังไงคะเด็กๆ เราจะต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ให้ปุ๋ยกับดอกไม้ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะ เด็กผู้หญิงโยงไปหาเงาของเด็กผู้หญิง ต่อไปเด็กผู้ชายโยงไปหาเงาของเด็กผู้ชาย แล้วเราก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีเด็กผู้หญิงให้สวยงาม เมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวลง แล้วเปิดวิชาภาษาไทยขึ้นมา วิชาภาษาไทยเปิดมาหน้าที่ 24 นะคะ ฝึกใช้นิ้วลากตามลูกศรแล้วเขียนตามรอยปะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ผอผึ้ง ผอผึ้งจะหางสั้น หัวเข้าแล้วก็หางสั้นนะคะ ส่วนตัวนี้คือ ฝอฝา เด็กๆสังเกตผอผึ้งกับฝอฝาจะเขียนคล้ายๆกันเลย แต่ผอผึ้งจะหางสั้น ส่วนฝอฝาจะหางยาว ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะ ยอยักษ์ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ ลากเส้นตามรอยปะ ผอผึ้งเราจะเริ่มเขียนกันที่หัวก่อน ฝอฝาเริ่มเขียนหัว หัวจะเข้านะคะ ขีดเฉียง ฝอฝาหางยาว ต่อไปยอยักษ์ เริ่มเขียนที่หัว โอเค ต่อมามาดูข้อที่2กันบ้างนะคะ ข้อที่2 ระบายสีลงในวงกลมที่มีพยัญชนะที่เหมือนกันด้วยสีเดียวกัน เรามาระบายสีกัน ผอผึ้ง ผอผึ้งเราจะระบายสีเหลือง โอเค ต่อไป ฝอฝา ฝอฝาหางสั้นหรือหางยาวคะ ฝอฝาหางยาว ระบายไปเลยค่ะ ต่อไปยอยักษ์ ระบายสีม่วง เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปทายพยัญชนะ ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขกันนะคะเด็กๆ ไปทายกันเลย มาดูพยัญชนะตัวที่1 ตัวนี้ตัวอะไรคะ พอพาน พอพานหางจะสั้น ส่วนฟอฟันหางจะยาวนะคะ อันนี้คือพอพาน ต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรคะ ชอชิง ชอชิงเขียนแบบนี้นะคะ ชอชิง ต่อไปตัวอะไรเอ่ย ฝอฝา ฝอฝาหางยาว หัวเข้า หัวเข้าแล้วก็หางยาว จะเป็นฝอฝา ต่อไปมาดูภาษาอังกฤษ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว S S S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็ก S snake งู S snake แปลว่างู ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัว U นี่คือ U พิมพ์ใหญ่ ส่วนนี้คือ U พิมพ์เล็ก U umbrella แปลว่าร่ม ต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว Y นี่ Y พิมพ์ใหญ่ ส่วนนี้คือ Y พิมพ์เล็ก Y โยโย่แปลว่าโยโย่ นี่นะคะ ต่อไป นี่คือเลขอะไรคะ เลข 9 9 เขียนแบบนี้นะคะ เรามานับรถกันมีทั้งหมดกี่คัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมดกี่คันคะ 9 คัน ต่อไปนี่คือเลขอะไรคะ เลข 0 0 ภาษาอังกฤษพูดว่า zero แปลว่า 0 นะคะ ต่อไป ตัวนี้เลขอะไรเอ่ย เลข 6 เลข 6 จะคล้ายๆเลข 9 เลย แต่หัวเลข 6 จะอยู่ข้างล่าง เด็กๆลองนับปลาดูสิคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด 6 ตัว โอเคค่ะ เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองด้วย สำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย